เตรียมตัวกันได้เลยครับสำหรับพี่น้องประชาชนในภูมิภาค 4 แห่ง เพราะมหกรรมร่วมใจแก้หนี้จะสัญจรไปช่วยลูกหนี้ที่มีปัญหาการชำระหนี้ ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ครับ และได้ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนครั้งที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 4-6 พฤศจิกายน 2565 ณ Impact เมืองทองธานีกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งก็ได้มีประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก พบว่าส่วนใหญ่เป็นลูกหนี้เดิมของสถาบันการเงินของรัฐ ที่ประสงค์เจรจาขอแก้ไขหนี้จากผลกระทบของโควิด-19 และต้องการสินเชื่อเพื่อเพิ่มเติมทุน เพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีวิตหรือประกอบธุรกิจ มีประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือตลอดช่วงงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่ 1 ไม่ต่ำกว่า 15,000 รายครับ โดยธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงการคลังและเจ้าหนี้ 65 ราย ช่วยเหลือลูกหนี้ผ่านการให้มาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ และมีหลักเกณฑ์ผ่อนปรนกว่าหลักเกณฑ์ปกติจากธนาคารออมสิน ที่จะจัดสรรวงเงินการให้ความช่วยเหลือรวม 2,000 ล้านบาท ไม่เกินรายละ 20,000 บาท จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการครับ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้มีรายได้ประจำ หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่น ผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้า แม่ค้า หาบเร่แผงลอย มีสัญชาติไทยและอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่ต้องการปลดหนี้ สามารถเข้าร่วมมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ที่จะสัญจรไปทุกภูมิภาคอีก 4 ครั้ง คือ ครั้งที่ 2 วันที่ 18-20 พฤศจิกายน 2565 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นครับ ครั้งที่ 3 วันที่ 16-18 ธันวาคม 2565 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ 4 วันที่ 20-22 มกราคม 2566 ที่จังหวัดชลบุรี และครั้งที่ 5 วันที่ 27-29 มกราคม 2566 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลาครับ รัฐบาลมีนโยบายมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าเจาะรายบุคคล โดยประกาศให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน ผู้ที่สนใจยังคงมีโอกาสเข้าร่วมตามวันและสถานที่อีก 4 ครั้งดังกล่าวได้ครับ เพื่อให้สามารถแก้ไขหนี้และเริ่มต้นใหม่ได้อย่างยั่งยืน